โรงเรียนวัดไทรถาวรพรหมานุกูล นิทรรศการวิชาการออนไลน์ ปีการศึกษา 2564 กลุ่มการศึกษาพิเศษ คณะผู้บริหาร โรงเรียนวัดไทรถาวรพรหมานุกูล นางอติพร นินขำ ผู้อำนวยการ นางสาวพรพิมล อุทัยแจ่ม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวมยุรา เผ่าดี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวจิตติยา โชธนากูล รองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ และดร.เกรียงศักดิ์ อุบลไทร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป คณะครูการศึกษาพิเศษ นางสาวอุสาวรรณ อุบลขาว ครูประจำห้องการศึกษาพิเศษ 1 นางสาวฐิตาภา ลาภูตมะ ครูประจำห้องการศึกษาพิเศษ 2 นางสาวพันธมน เกาะประเสริฐ ครูประจำห้องการศึกษาพิเศษ 3 และนางสาวณัชยา บุญชัยศรี ครูประจำห้องการศึกษาพิเศษ 4
การประกวดนิทรรศการออนไลน์ กิจกรรมสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้
รางวัลชนะเลิศ เด็กชายสราวุธ สำอาง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กหญิงพัชรา เปรมจิต รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เด็กชายสุกฤต บัวแก้ว และรางวัลชมเชย เด็กชายกรพิทักษ์ มานมณี ประมวลภาพกิจกรรม ข้อความจากท่านผู้อำนวยการ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียน Watsai School จึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และได้มีการจัดนิทรรศการผลงานวิชาการจากการสอนออนไลน์ เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ต่างๆ ให้แก่นักเรียน และจะช่วยส่งเสริมการแสดงออก ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และทำให้เข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่เอาใจใส่บุตรหลานของท่าน และให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนด้วยดีเสมอมา นางอติพร นินขำ ผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดไทรถาวรพรหมานุกูล ขอขอบพระคุณค่ะ